กาเหว่าเล่าเรื่อง เรื่องเล่าในเงาเวลา podcast ตอน วังท่าพระและเรื่องหลอนในรั้ววัง จากบันทึกของพระราชนัดดาในรัชกาลที่ 4
ที่วังท่าพระนั้นเป็นวังเก่า มีประวัติยืดยาวซับซ้อน ชาวบ้านในระแวกนั้นเคารพนับถือกันว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และวิญญาณคุ้มครองอยู่ เมื่อเจ็บไข้ได้ทุกข์ ก็มักขออนุญาตเข้าไปบูชาบนบานกันอยู่เสมอ คนที่เคยอยู่ในวังก็เล่าว่า เคยเห็นผี ถูกผีหลอก ผีอำกันมานักต่อนัก ป้าเคยทูลถามเสด็จปู่ เช่นเดียวกับที่หลานถามป้าบัดนี้ ท่านรับสั่งว่า พ่อไม่เคยเห็นผี แต่เคยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นบางครั้งที่อธิบายไม่ได้ว่า เกิดขึ้นได้อย่างไร
ข้อความข้างต้นที่บอกถึงเรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติในวังท่าพระดังกล่าว ถูกบันทึกไว้ในหนังสือ ป้าป้อนหลาน ซึ่งนิพนธ์ขึ้นเพื่อประทานความรู้แก่หลานๆพิมพ์ครั้งแรกเมื่องานฉลองชันษา5 รอบ ของหม่อมเจ้าหญิงดวงจิต จิตรพงศ์ เมื่อปีพุทธศักราช 2511 หม่อมเจ้าหญิงดวงจิตจิตรพงศ์มีพระนามลำลองว่า ท่านหญิงอาม เป็นพระธิดาลำดับที่ 6 ในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานาริศรานุวัติวงศ์ อันประสูติแต่หม่อมราชวงศ์โตจิตรพงศ์ ราชสกุลเดิมงอนรส ประสูติเมื่อวันที่ 26 กันยายน พุทธศักราช 2451 ในปลายรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติที่ตำหนักเก้าห้องในบริเวณวังท่าพระ ถนนหน้าพระลาน ซึ่งเป็นที่ประทับของพระบิดาในขณะนั้น ท่านโปรดการประพันธ์เป็นงานอดิเรก เกิดเป็นงานนิพนธ์เรื่องสำคัญหลายเล่ม เช่น หนังสือ สารสมเด็จ และหนังสือป้าป้อนหลานเป็นต้น วังท่าพระนั้นมีประวัติความเป็นมายาวนาน โดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก รัชกาลที่ 1ทรงสร้างแล้วพระราชทานวังท่าพระแก่ สมเด็จพระเจ้าหลานเธอ เจ้าฟ้ากรมขุนกษัตรานุชิต หรือเจ้าฟ้าเหม็น ต่อมาภายหลังเปลี่ยนเจ้านายคู่ครองวังดังนี้ ในรัชกาลที่ 2เป็นที่ประทับของพระเจ้าลูกเธอ กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ ภายหลังเสด็จขึ้นครองราชสมบัติเป็นรัชกาลที่ 3จึงพระราชทานแด่พระเจ้าลูกเธอ พระองค์เจ้าลัคนานุกุล และพระเจ้าลูกเธอ พระองค์เจ้าชุมสายในเวลาต่อมา เมื่อถึงรัชกาลที่ 5 พระราชทานให้กรมหมื่นอดุลยลักษณสมบัติ พระเจ้าลูกยาเธอในรัชกาลที่ 3 และในการต่อมาพระราชทานให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ หนังสือป้าป้อนหลานได้กล่าวถึงที่มาของวังท่าพระไว้ดังนี้
เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก เริ่มทรงสร้างกรุงเทพ เมื่อพุทธศักราช 2325 นั้น ได้ทรงสร้างวังพระราชทานเจ้านายพระองค์ชาย ซึ่งจะเรือนพระชันษาสมควรจะเสด็จอยู่วังต่างหาก 8 วัง ตั้งอยู่ทั้งสองฟากแม่น้ำ รวมทั้งพระราชวังหลวง และพระราชวังบวรสถานมงคลด้วยเป็น10 วัง ต่อมาเมื่อเจ้านายพระองค์ชายที่ยังทรงพระเยาว์อยู่ในเวลาสร้างกรุง ทรงพระเจริญถึงเวลาควรจะเสด็จอยู่วังต่างหาก ก็ทรงสร้างเพิ่มเติมขึ้นอีกหลายวัง อยู่ทางฝั่งตะวันออกทั้งสิ้น วังที่ทรงสร้างขึ้นในยุคหลังนี้ สร้างที่ริมถนนหน้าพระลาน ตั้งแต่ท่าพระขึ้นไปถึงหน้าประตูวิเศษชัยศรี รวม3วังเรียงติดกัน
ซึ่งหม่อมเจ้าหญิงดวงจิตได้บันทึกไว้ถึงที่มาในการรับพระราชทานวังท่าพระของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ โดยทันแทนพระองค์ว่าป้า ส่วนเสด็จปู่นั่นหมายถึงสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ไว้ว่า
เสด็จปู่ประทับอยู่ณหอนิเพศพิทยาในพระบรมมหาราชวัง มีพระชันษาใกล้จะครบ 20 ปี ถึงเวลาที่จะทรงมีวังประทับอยู่ต่างหาก สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง จึงทรงพระราชดำริว่า วังท่าพระซึ่งเคยเป็นพระราชวังเดิมของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้านั้น ว่างอยู่ แต่ตำหนักเก่าชำรุดผุพังหมด ท้องพระโรงยังเหลือดีอยู่แต่พื้นและเสา เสด็จปู่ทรงเป็นพระราชวงศ์อันสูงศักดิ์ ทั้งเป็นพระราชปนัดดาของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าด้วย สมควรจะพระราชทานวังนั้นให้เป็นที่ประทับ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้รื้อตำหนักของเดิม พร้อมทั้งสิ่งปลูกสร้างอื่นๆ ที่ชำรุดลงเสีย แล้วสร้างตำหนักขึ้นใหม่ เป็นตึกอย่างฝรั่ง ตามสมัยนิยมในยุคนั้น วังท่าพระนั้น เป็นชื่อตั้งขึ้นเรียกตามตำบลที่วังตั้งอยู่ แต่เสด็จปู่จะทรงริเรียกเป็นชื่อวังขึ้นในสมัยที่ท่านมาประทับ หรือจะโปรดเกล้าให้เรียกดังนั้น ก็ไม่ทราบ ส่วนตำบลก็เรียกตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งกล่าวไว้ในพงศาวดารว่า เมื่อพุทธศักราช 2351 อันเป็นปีที่ 27 ในรัชกาลที่ 1 โปรดให้เชิญพระพุทธรูปองค์ใหญ่ อันเป็นพระประธานอยู่ในพระวิหารหลวง วัดมหาธาตุ ล่องแพลงมาจากเมืองสุโขทัย พระพุทธรูปองค์นั้นคือ พระศรีศากยมุนี
โปรดเกล้าให้เชิญมาเพื่อประดิษฐาน
ณ วัดสุทัศน์เทพวรารามที่ทรงสร้างขึ้นใหม่
เมื่อพระมาถึง มีงานสมโภชที่หน้าตำหนักแพ3 วัน แล้วเชิญชักพระขึ้นจากแพทางประตูท่าช้าง พระพุทธรูปองค์ใหญ่มาก หน้าตักถึง3 วา 1 คืบ เข้าประตูไม่ได้ ต้องรื้อกำแพงประตูนั้น ต่อมาก็เลยเรียกในทางราชการว่า ประตูท่าพระมาจนทุกวันนี้
สถานที่อันมีประวัติยาวนาน มักถูกตั้งคำถามถึงสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติ วังท่าพระเองก็เช่นกัน ครั้งหนึ่ง เมื่อท่านได้ทูลถามเสด็จพ่อถึงเรื่องนี้ ก็ได้รับคำตอบว่า
พ่อไม่เคยเห็นผี แต่เคยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นบางครั้ง ที่อธิบายไม่ได้ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร เช่นครั้งหนึ่ง พ่อลืมตาตื่นขึ้นกลางดึก รู้สึกหนาว มองดูหน้าต่างข้างเตียง เห็นเปิดอยู่ทั้งสองบาน แสงเดือนส่องทอดเข้ามาที่พื้นห้องสว่างเป็นลำ พ่อก็ลุกขึ้นนั่งบนเตียง คิดจะเดินไปปิดหน้าต่าง เห็นข้างนอกเดือนหงายสว่างจ้า พระจันทร์กำลังเต็มดวง ส่องลอดกิ่งจันทร์เป็นบางส่วน ลมพัดกิ่งไม้โยกไปมางามเหลือเกิน นั่งดูอยู่เป็นครู่ใหญ่ พอจะนอนต่อ จึงลุกขึ้นไปปิดหน้าต่าง เอื้อมมือออกไปเจอหน้าต่างปิดลอนเรียบร้อยแล้วทั้งสองบาน ไม่เข้าใจเลยว่าฝันหรือละเมอหรืออะไร ทำไมจึงเป็นไปได้เช่นนั้น อธิบายไม่ได้จนบัดนี้ อีกครั้งหนึ่ง พ่อกำลังนั่งกินข้าวอยู่ข้างบน ได้ยินเสียงใครเคาะโลหะอะไรอย่างหนึ่ง ในห้องใต้ชั้นต่ำดังรัวกังวาน ได้ยินถนัดหมดทุกคน ห้องใต้ชั้นต่ำนี้อยู่ชั้นล่าง ตรงกับห้องเสวย เป็นที่ทรงเก็บศิลปวัตถุและเครื่องดนตรี มักจะปิดใส่กุญแจไว้ เปิดเป็นเวลา เช่น ลูกๆลงไปเล่นปิงปองกัน หรือครูมาสอนหนังสือ ในเวลามีงาน มีแขกเป็นต้น จึงต่างก็โจทย์กันแซ่ว่า เสียงใครเคาะอะไรในห้องนั้น จะมีใครเข้าไปเคาะได้อย่างไร ในเนื้อห้องก็ปิดใส่กุญแจไว้ พ่อออกความเห็นว่าอาจจะเป็นหนูขึ้นไปไต่บนค้องวง เหยียบไม้ตีของซึ่งวางพาดอยู่กระดกไปถูกลูกของเขา จึงให้เด็กลองลงไปเปิดห้องเคาะพิสูจน์ดูก็ไม่ใช่ ทั้งไม่มีเครื่องดนตรีใดๆ เกิดเสียงเหมือนเช่นนั้นเลย ครั้นลองเคาะเครื่องโลหะอื่นๆดูต่อไปอีก ก็ปรากฏว่าดังเหมือนเสียงที่เคาะพระพุทธรูปทรงเครื่อง ต่างพูดเถียงกันว่าทำไมดังขึ้นเองได้ พ่อก็เอ่ยขึ้นว่า ครูแรงหรือ ถ้าครูแรงจะได้ไหว้ครู พอพูดขาดคำก็มีเสียงเคาะขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ดังรัวกังวานได้ยินชัดทุกคน นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่หาเหตุผลมาอธิบายไม่ได้ว่า ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น จึงคิดไปในเสียในทางดีว่า ครูมาเตือนสติมิให้เป็นคนประมาทขาดความเคารพครูบาอาจารย์ พ่อก็เลยไหว้ครูตั้งแต่นั้นมาทุกตี จนบัดนี้
นี่คือบางส่วนของเรื่องลี้ลับที่เกิดขึ้นในวังท่าพระ ที่ท่านได้บันทึกไว้ในชื่อตอนว่า ผี อันเป็นการรับฟังมาจากพระบิดาอีกทอดหนึ่ง ซึ่งท้ายบทนี้ได้บันทึกความเห็นต่อเรื่องลี้ลับในวังไว้ว่า
ที่จริงเรื่องผี ป้ายังมีจะเล่าได้อีกหลายเรื่อง
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นใกล้ๆตัว มีส่วนรู้เห็นด้วยกันทั้งนั้น แต่ก็เป็นไปในทำนองเดียวกันนี้ ส่วนผีดุร้ายต่างๆนั้นไม่เคยพบ ได้ยินแต่คนอื่นเล่าๆกันไป จะจริงหรือเท็จก็ไม่รู้ ป้าไม่อยากนำเรื่องที่ไม่เป็นหลักฐานมาเล่าให้ฟัง แต่อย่างไรก็ดี ป้าขอตักเตือนหลานๆว่า อย่าได้แสดงกิริยาวาจากระด้างดูถูก ดูหมิ่นสิ่งที่เรายังพิสูจน์ไม่ได้ว่า มีจริงหรือไม่ เป็นอันขาด เพราะจะไม่เกิดประโยชน์หรือเป็นมงคลแก่ตัวโดยทางใดเลย จะเชื่อสิ่งใดหรือไม่เชื่อก็ต้องวางตัวเป็นกลาง พิจารณาหาเหตุผลโดยรอบคอบดีกว่า เมื่อคิดว่าไม่น่าเชื่อ ก็จงเพียงแต่เลิกสนใจเสีย ไม่ควรทำสิ่งใดให้เป็นที่บาดหมางขัดขวางน้ำใจ และศรัทธาของผู้อื่น
เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับกาเหว่าเล่าเรื่อง เรื่องเล่าในเงาเวลาของเราตอนนี้ ก่อนจากกันไป ขอฝากข้อคิดที่น่าสนใจจากหนังสือป้าป้อนหลาน ไว้ให้ท่านผู้ฟังไว้พิจารณากันนะครับ
เสด็จปู่ท่านทรงสอนไว้ว่า เห็นอะไรได้ยินอะไรแปลกๆ ควรจะพิจารณาหาเหตุผลดูให้ถ่องแท้เสียก่อน อย่าเพิ่งคิดว่าผีหลอก คนกลัวผีนั้นมักจะโดนดีกันมาเสียหนักแล้ว เช่น ขโมยแกล้งทำผีหลอก เจ้าทรัพย์มัวแต่กลัวผีไม่กล้าดู ปิดหูปิดตานอนคลุมโปง ขโมยเลยขนทรัพย์สินไปได้ตามสบายเป็นต้น ท่านทรงเห็นว่าคนกลัวผีเป็นคนโง่ที่สุด มีเหตุผลน้อยที่สุด เพราะแม้แต่ตัวเองก็ไม่รู้ว่า ตัวกลัวอะไร
ขอบคุณที่รับชมค่ะ หากคุณชอบคลิปของเรา ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆ จากกาเหว่าเล่าเรื่องนะคะ